สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมดร.พีทเทพชีวะนะครับ คราวนี้เนี่ยเราจะมาดูเรื่องเกี่ยวกับตำนานเจ้างูยักษ์ ซูคูริจูกันบ้าง ซึ่งเป็นงูยักษ์ในป่าอเมซอนเขาว่ากันว่ามันตัวใหญ่กว่าอนาคอนด้าหลายเท่าเนี่ย แต่ก่อนอื่นเรามาว่าถึงงูยักษ์ที่เพื่อนๆหลายคนเคยรู้จักกันก่อน อย่างแรกเนี่ยคือเจ้างูอนาคอนด้าเนี่ยที่อยู่ในป่าอเมซอนเนี่ย เจ้างูอนาคอนด้าเนี่ยเป็นงูที่มีลักษณะที่ค่อนข้างใหญ่ ความโตที่เต็มที่ของมันเนี่ยประมาณ 8-9 เมตร โดยเป็นงูที่ชอบอาศัยอยู่ในน้ำ การล่าเหยื่อของมันเนี่ยมันจะชอบอาศัยในน้ำและทำตัวคล้ายๆขอนไม้ให้สัตว์ต่างๆเนี่ยมาเกาะ จากนั้นเจ้างูชิดเนี่ยมันก็จะใช้ลำตัวของมันเนี่ยรัด เหยื่อเนี่ยแล้วกินเป็นอาหาร หรือถ้าเกิดช่วงมันหิวโซมากเนี่ยมันก็ค่อยเลื้อยออกไปออกล่าเหยื่อเหมือนกับงูเหลือมทั่วๆไป ซึ่งอันนี้ก็จะ แตกต่างจากในหนังทั้งเรื่องของเกี่ยวขนาดตัวและความดุร้าย ซึ่งเพื่อนๆหลายคนเคยดูหนังเรื่องอนาคอนด้าไม่ว่าจะเป็นภาค 1 2 3 หรือภาค 4 มาแล้ว แต่ว่าที่เป็นภาคที่ดังๆคือภาค 1 กับภาค 2 ที่เป็นภาคแห่งตำนานเลยจริงนะครับ คราวนี้ เจ้างูยักษ์ชนิดหนึ่งเนี่ย ก็คือไททันโนโบอาซึ่งเป็นงูยักษ์สมัยดึกดำบรรพ์ที่ตัวยาวมัน 12-14 เมตร เดี๋ยวมีโอกาสผมก็ค่อยเล่าให้ฟัง และมีอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับงูยักษ์ที่ประเทศไทยเราเองคืองูยักษ์ที่มีตำนานในจังหวัดกาญจนบุรีสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 อันนี้เดี๋ยวผมค่อยเล่าให้ฟัง ซึ่งเป็นงูยักษ์ที่มีขนาดใหญ่ลำตัวเท่าตู้กับข้าว นี่ถึงถ้ามีงูยักษ์ขนาดลำตัวเท่าตู้กับข้าวเนี่ย เลื้อยอยู่ในป่าบ้านเราจะเป็นยังไง แต่คราวนี้เรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นตำนานของงูยักษ์ของเจ้างูยักษ์ซูคูริจูเนี่ยซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อน เขาบอกว่างูยักษ์ซูคูริจูเนี่ยเป็นงูยักษ์ที่มีขนาดใหญ่กว่าอนาคอนด้าหลายเท่าตัวเลย ว่ากันว่ามันอาศัยอยู่ในป่าลึก แถบลุ่มน้ำเมซอน ซึ่งมีรายงานของนักสำรวจชาวผิวขาวหลายคนรวมทั้งพันตรีเปอร์ซี่ฟอร์เซสเนี่ย เขาเป็นนักสำรวจชื่อดังชาวสหรัฐ เพราะว่างูยักษ์ที่ เขาค้นพบเนี่ยมันเป็นงูยักษ์ที่มีขนาดใหญ่มากๆและใหญ่กว่าความยาวของมันเนี่ย มากกว่า 19 เมตร เรื่องโดยมันมีเรื่องเล่าแบบนี้ครับคือนายทหารคนนี้เนี่ยเขาได้ล่องเรือเข้าไปใน ลุ่มน้ำอเมซอนเพื่อจะไปสำรวจเส้นทางต่างๆปรากฏว่าขณะที่เรือของพวกเขาเนี่ยกำลังแล่นอยู่ในลุ่มน้ำอเมซอนเนี่ยปรากฏว่าเขาไปเห็นน้ำที่เรือกำลังแล่นเนี่ยมันกำลังกระเพื่อมอยู่ แล้วมันเหมือนมีสิ่งมีชีวิตอะไรขนาดยักษ์เนี่ย กำลังว่ายอยู่ใต้น้ำเขาได้ให้ ทหารของเขาเนี่ยทำการหยุดเรือ ไอ้เจ้าสิ่งประหลาดนั้นเนี่ยมันกลับโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำทำให้พวกเขาและพลเรือพวกทหารต่างๆเขาเนี่ยตกกันใจใหญ่เลยเพราะว่า สิ่งที่ปรากฏขึ้นเนี่ยมันเป็นงูยักษ์ขนาดใหญ่ใหญ่แบบที่พวกเขาไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน โดยงูยักษ์ชนิดนี้มันโผล่หัวมาแล้วเนี่ย มันก็ทำการอ้าปากหรือส่งสายตาที่ดุร้ายเนี่ยมาทางพวกเขาเหมือนกับจ้องจะโจมตีเขาเลยรีบให้พลเรือของเขาเนี่ยเตรียมอาวุธต่างๆไม่ว่าจะเป็นปืนต่างๆเนี่ยให้พร้อม ทันใดนั้นเองเนี่ยนายพลคนนี้เขาก็ให้ทหารเนี่ยระดมยิงส่วนตัวเขาเองเนี่ยก็ได้ เล็งไปที่จุดตายคือส่วนหัวของเจ้างูยักษ์ตัวนี้ เมื่อระดมยิงกันแล้วเนี่ยแล้วเขาได้เล็งไปที่ส่วนหัวจุดตายของเจ้างูยักษ์ชนิดนี้ ก็ทำให้เจ้างูยักษ์ชนิดนี้ล้มลงและตัวมันเนี่ยได้ดิ้นไปกับน้ำทำให้น้ำบริเวณนั้นกระเพื่อมใหญ่จนน้ำเนี่ยสงบนิ่งแล้ว จากนั้นเนี่ยเขาก็ให้ทหารเขาเนี่ยช่วยลาก เจ้างูยักษ์ชิ้นนี้ขึ้นมาบนบกแล้วทำการวัดขนาดความยาวของมัน มันมีความยาวถึง19เมตรเลยทีเดียวคราวนี้เขาก็ได้นำเรื่องราวพวกนี้ไปเล่าให้ชนเผ่าพื้นเมือง ที่อยู่ในแถบลุ่มน้ำอเมซอนฟัง โดยเขาก็อาจจะเล่าผ่านล่ามของเขานี่แหละชาวพื้นเมืองบอกว่า เจ้างูยักษ์ที่พันตรีเปอร์ซี่เจอเนี่ย อันนี้ยังเด็กๆไปเพราะยังเป็นแค่ลูกของมันเป็นไงล่ะครับ แค่ลูกของมันมีความยาว19เมตร ทำเอาพันตรีเปอร์ซี่ตกใจเป็นอย่างมากเพราะว่าชาวพื้นเมืองเล่าให้ฟังว่าพวกเขาเนี่ยเคยเจองูยักษ์เจ้าซูคูริจูเนี่ย ขนาดยาว40เมตรเนี่ยนอนตายฝั่งอยู่ที่ฝั่งหนึ่งของลุ่มน้ำอเมซอน เป็นไงครับ เนี่ยความยาวจริงมันถ้าเป็นตัวแม่ยาว40เมตรนี่ลูกมันยาวแค่19เมตร โอเคนะครับ วันนี้ผมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งข้างๆเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ด้วยนะครับ และถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้ข้างล่างนี้ได้นะครับโอเคครับวันนี้ผมก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ